ถ้าวันนี้ประเทศไทยยังไปวิ่งตามกระแส ไปคิดที่จะไปแย่งฐานการผลิตสินค้ากลับเข้ามาในประเทศไทยไม่มีประโยชน์ครับ เพราะอะไร บุคลากรเราไม่พร้อมที่จะ support ต่อให้โรงงานมาผลิตในไทย มาตั้งอยู่ในไทยเยอะแยะ คนงานที่อยู่ในรายการผลิตเป็นต่างด้าวทั้งนั้นครับ ไม่ได้ประโยชน์ต่อประเทศไทยเลย กลับไปสร้างองค์ความรู้ให้กับคนต่างชาติ และเขาก็เอากลับไปพัฒนาและแซงประเทศไทย แต่วันนี้ประเทศไทยควรที่จะกลับมาบูรณาการ การศึกษาเด็กเป็นอย่างไร พฤติกรรมมารยาทเด็กเป็นอย่างไร ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในสังคมเป็นอย่างไร วันนี้ลองดูสิครับ เปิดไปช่องไหนเป็นอย่างไรครับ พากันสึกกันเละเทะเลย เกิดการอาบัติเกิดการทำผิดศีลธรรมอย่างโจ่งแจ้ง แล้วแบบนี้ประเทศชาติจะเจริญได้อย่างไรครับ นี่ขนาดสิ่งที่เห็นนี่คือสิ่งที่เปิดโปงออกมานะครับ และที่ไม่มีเปิดโปงออกมาท่านผู้ชมคิดว่ามีอีกเยอะไหมครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องที่พิลึกพิลั่นเยอะมาก ถ้าเราเดินอย่างถูกต้อง ถ้าเราเดินอย่างตรงไปตรงมาเดินตามครรลองคองธรรม ประเทศไทยจะไม่ถูกใครทอดทิ้งหรอกครับ แต่เพราะประเทศไทยมันมีอะไรที่ฝังรากลึกมีอะไรที่คิดพิลึกพิสดารแล้วคนที่ไหนล่ะครับ ที่เขาอยากจะมาลงทุนกับคนที่คิดพิลึกพิลั่นคิดพิสดารเนี่ย ความตรงไปตรงมาเท่านั้น ที่จะทำให้คนอื่นเขาเห็นถึงความจริงใจ วันนี้นะครับ ผมคิดว่าประเทศไทยถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องกลับมามองสำรวจตัวเองสำรวจทุกสิ่งทุกอย่าง และก็วางแผนเพื่อรองรับอนาคต 20-30 ปีข้างหน้า ช่วงนี้ทำอะไรครับ สะสมครับ สะสมคุณภาพ ประชาชนคนไทยต้องมีคุณภาพ สังคมต้องดีขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ในโคกหนองนานะครับ นั่งอยู่บนถนนริมบ่อน้ำนะครับ อาศัยร่มเงาของต้นว่านะครับ ในการที่จะนั่งถ่ายทอดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง หลังจากที่ผมได้ทำคลิปบอกว่าคนไทย ได้เตรียมตัวหรือยัง เศรษฐกิจรอบนี้น่าจะหนักแน่ มีผู้คนเข้ามารับชมรับฟังและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ โดยส่วนใหญ่บอกว่ากำลังเจอวิกฤต กำลังประสบ เหตุการณ์กับตัวเองเลย ผมก็เลยอยากที่จะเอาเรื่องนี้มาต่อยอดให้ท่านผู้ชมฟัง ว่าวันนี้ ในเมื่อโอกาสที่จะเกิดวิกฤต มันสูงมาก แล้วเราจะมีวิธีการที่จะรับมืออย่างไร วันนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเรามองอย่างใจเป็นกลาง เราติดตามข้อมูลข่าวสารมาโดยตลอด เราจะพบว่านักลงทุนจากต่างประเทศ วันนี้แทบจะไม่ได้ให้ความสำคัญ กับประเทศไทยเลย ทำไมนักลงทุน จากบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลก นำเงินหลายแสนล้าน เข้าไปลงทุนในเวียดนาม ทั้งๆที่ไทยเนี่ย มีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ มาก่อนเวียดนามมาก แต่วันนี้ถ้าพวกเรา ได้มององค์ประกอบต่างๆมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเชิงประจักษ์ว่า มันมีเหตุและผลที่เขาต้องตัดสินใจที่จะเลือกประเทศเวียดนาม เมื่อเขาตัดสินใจไปเลือกประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมาเลเซีย อินโดนีเซียหรือว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนใจเขาได้ในเวลาอันใกล้ครับ เพราะบริษัทต่างๆวันนี้ได้เซ็นสัญญาได้ลงทุนไปแล้ว กว่าที่เขาจะ เปลี่ยนนโยบายกว่าที่เขาจะวางแผนอนาคต มันก็คงเป็น10 ปี20 ปีข้างหน้า แล้ววันนี้ พวกเราจะทำอย่างไรกันดีล่ะ กว่าที่บริษัทต่างๆจะเปลี่ยนใจ มีแผนใหม่ก็คงประมาณ 20-30 ปีข้างหน้า วันนี้ผมคิดว่าประเทศไทยควรที่จะมีนโยบายในอีก 20-30 ปีข้างหน้า ว่าพวกเราจะเดินไปอย่างไร และวันนี้สิ่งที่คนไทยควรจะทำคืออะไร พวกเราต้องยอมรับในความเป็นจริง วันนี้รัฐบาลเอง ก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนคนไทยว่า พวกเราจะต้องยืนด้วยขาตัวเอง พวกเราไม่สามารถที่จะพึ่งพานักลงทุนจากต่างชาติได้ พวกเราไม่สามารถที่จะพึ่งพาตลาดต่างประเทศได้ พวกเราไม่สามารถที่จะพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างประเทศได้ เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้เราไปบังคับให้ใครมาซื้อของประเทศไทยไม่ได้ วันนี้เราไปบังคับให้นักท่องเที่ยวเข้ามาภายในประเทศไทยไม่ได้ แล้วทำไมผมถึงบอกว่าพวกเราต้องยอมรับสภาพ พวกเราต้องยอมรับสภาพเพื่อได้กลับมาวิเคราะห์ว่า ต้นสายปลายเหตุมันคืออะไรทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มันเท่ากับว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ย ขาดการวางแผนมาอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยไม่ได้วางแผนอย่างเป็นระบบ ก่อนหน้านี้ ก็เริ่มที่จะมีอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆหลั่งไหลเข้ามาภายในประเทศไทย แต่ประเทศไทยเอง ไม่ได้วางแผนในการที่จะรับมือหรือวางแผนถึงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป ถ้าวันนั้นถ้าพวกเราได้คิดว่าสินค้าใหม่ที่จะออกมา ก็ต้องสร้างโรงงานในประเทศไทยและต่อยอดการส่งออกในประเทศไทย ประเทศไทยจะไม่เจอเหตุการณ์เช่นนั้น แต่ที่ผ่านมาประเทศไทยเองกลับดีใจ กลับชะล่าใจ ในรายได้ที่มันเกิดขึ้นณขณะนั้น โดยไม่ได้คิดที่จะต่อยอด จากต้นทุนที่ตัวเองมีเลย และในขณะเดียวกัน การที่ประเทศไทย ขาดการวางแผน เรื่องของสังคม เรื่องของสังคมอย่างไรครับ เราจะเห็นใช่ไหมครับว่าวันนี้การที่นักท่องเที่ยวหายไปเพราะเขาเกิดความไม่มั่นใจในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เมื่อเดินทางมาประเทศไทย เพราะมี แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์แก๊งต้มตุ๋นหลอกลวงแก๊งลักพาตัว แก๊งเรียกค่าไถ่ แก๊งค้ายาเสพติด แก๊งพนันออนไลน์สารพัดทุกสิ่งทุกอย่างที่วันนี้มันเป็นเรื่องลบๆหรือเรื่องร้ายๆซึ่งมันส่งผลให้ต่างชาติที่เขา ติดตามความเคลื่อนไหวทางสื่อสังคมออนไลน์ เขาเห็นปัญหาสังคมในประเทศไทย ประเทศไทยพัฒนาอย่างรุดหน้า สร้าง infrastructure ถนนหนทางเยอะแยะครับ แต่ไม่ได้สร้างสิ่งที่จะทำให้สังคมมันดีขึ้นเลย ปล่อยปละละเลย คนที่มีหน้าที่คอยกำกับดูแลก็หย่อนยานวินัย แล้ววันนี้พอลูกค้าหรือต่างชาตินะ เขาขาดความมั่นใจในประเทศไทย แล้วเราจะไปโหยหาหรือไปเรียกร้องจากใครได้ครับ อุตสาหกรรมเขาก็ไปเซ็นสัญญาลงทุนในต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว สินค้าส่งออกการเกษตรของไทย ก็รอวันแต่สารวันเตี้ยลงราคาต่ำลง เพราะอะไรครับ ต่างชาติเขาก็ผลิตเหมือนประเทศไทยได้ ประเทศไทยก็ยังส่งข้าวส่งอะไรออกไป โดยที่น้อยมากที่จะแปรเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่ส่งไปให้ลูกค้า ส่งเป็นเพียงแค่สินค้าต้นน้ำที่เอาไปต่อยอดการแปรรูปเป็นสินค้าอย่างอื่น เราไม่ได้มองว่าอนาคตจะมีคนมาแข่งกับเราไหม นี่คือสิ่งที่คนไทยพลาดนะครับ คนไทยชะล่าใจ คนไทยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ไม่มีคู่แข่ง แล้วผลสุดท้ายเป็นไงครับ วันที่ประเทศอื่นเขาเริ่มที่จะตั้งหลัก เริ่มที่จะวางแผน พวกเราก็หงายหลังแล้ว เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีการเตรียมการมาอย่างยาวนาน เรื่องของบุคลากร เรื่องของคนในสังคมก็เหมือนกัน วันนี้ก็ยังเป็นปัญหาสังคมว่า ประเทศไทยจะสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพได้อย่างไร วันนี้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ประเทศไทยกำลังมีประชากรที่น้อยลงทุกๆปี ในเมื่อเราไม่มีแรงงานที่เป็นวัยแรงงานที่จะป้อนเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม เราต้องจ้างงานโดยนำเข้าแรงงานต่างด้าวเข้ามา ความรู้โน้ตฮาวต่างๆ คนที่ได้คือต่างด้าว เขาก็เอากลับไปพัฒนาประเทศชาติของเขา แล้วคนไทยล่ะครับ ที่จะเป็นแรงงานที่ป้อนเข้าสู่ตลาดนี้มีไหมครับ ก็ไม่มี วันนี้ทุกอย่างมันคือสิ่งที่กำลังทำให้ประเทศไทยเริ่มถอยหลัง พวกเราต้องยอมรับครับว่าวันนี้ถ้าเรามองทุกองคาพยพ เราแทบจะด้อยกว่าคู่แข่งหรือประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้ถ้าพวกเรายอมรับความจริง เรากลับมาบูรณาการ เรากลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะวางแผนใน 20-30 ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะต้องมีธุรกิจที่แข็งแกร่ง มีอุตสาหกรรมที่จะสร้างเทคโนโลยีหรือสร้างผลิตภัณฑ์ที่ไปเป็นผู้นำของโลกให้ได้ วันนี้เราต้องมีการวิจัยการพัฒนาที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพออกไป เรารู้ว่าคนไทยเกิดน้อยลง มีผู้สูงอายุมากขึ้น แต่เราจะทำอย่างไรให้ประเทศไทยนั้นสามารถที่จะผลิตสินค้าได้โดยที่ใช้คนงานน้อยที่สุด เราต้องเพิ่มการผลิตสินค้าโดยใช้โรบอทหรือไม่ เราต้องมีข้อมูลหรือเราต้องมี Data Center หรือ AI ต่างๆ ที่จะมาทำให้การผลิตสินค้าหรือการสร้างสินค้าในประเทศไทย ต้องใช้เทคโนโลยี ต้องใช้ความรู้ทางด้าน IT เข้ามา แล้ววันนี้สิ่งต่างๆที่ผมพูดมา มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ถ้าวันนี้ประเทศไทยยังไปวิ่งตามกระแส ไปคิดที่จะไปแย่งฐานการผลิตสินค้ากลับเข้ามาในประเทศไทยไม่มีประโยชน์ครับ เพราะอะไร บุคลากรเราไม่พร้อมที่จะ support ต่อให้โรงงานมาผลิตในไทย มาตั้งอยู่ในไทยเยอะแยะ คนงานที่อยู่ในรายการผลิตเป็นต่างด้าวทั้งนั้นครับ ไม่ได้ประโยชน์ต่อประเทศไทยเลย กลับไปสร้างองค์ความรู้ให้กับคนต่างชาติ และเขาก็เอากลับไปพัฒนาและแซงประเทศไทย แต่วันนี้ประเทศไทยควรที่จะกลับมาบูรณาการ การศึกษาเด็กเป็นอย่างไร พฤติกรรมมารยาทเด็กเป็นอย่างไร ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในสังคมเป็นอย่างไร วันนี้ลองดูสิครับ เปิดไปช่องไหนเป็นอย่างไรครับ พากันสึกกันเละเทะเลย เกิดการอาบัติเกิดการทำผิดศีลธรรมอย่างโจ่งแจ้ง แล้วแบบนี้ประเทศชาติจะเจริญได้อย่างไรครับ นี่ขนาดสิ่งที่เห็นนี่คือสิ่งที่เปิดโปงออกมานะครับ และที่ไม่มีเปิดโปงออกมาท่านผู้ชมคิดว่ามีอีกเยอะไหมครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องที่พิลึกพิลั่นเยอะมาก ถ้าเราเดินอย่างถูกต้อง ถ้าเราเดินอย่างตรงไปตรงมาเดินตามครรลองคองธรรม ประเทศไทยจะไม่ถูกใครทอดทิ้งหรอกครับ แต่เพราะประเทศไทยมันมีอะไรที่ฝังรากลึกมีอะไรที่คิดพิลึกพิสดารแล้วคนที่ไหนล่ะครับ ที่เขาอยากจะมาลงทุนกับคนที่คิดพิลึกพิลั่นคิดพิสดารเนี่ย ความตรงไปตรงมาเท่านั้น ที่จะทำให้คนอื่นเขาเห็นถึงความจริงใจ วันนี้นะครับ ผมคิดว่าประเทศไทยถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องกลับมามองสำรวจตัวเองสำรวจทุกสิ่งทุกอย่าง และก็วางแผนเพื่อรองรับอนาคต 20-30 ปีข้างหน้า ช่วงนี้ทำอะไรครับ สะสมครับ สะสมคุณภาพ ประชาชนคนไทยต้องมีคุณภาพ สังคมต้องดีขึ้น วันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงความคิดของใครไม่ได้ แต่เราต้องเปลี่ยนแปลงประเทศชาติไปในทางที่ดีขึ้น เมื่อเราเปลี่ยนแปลง นักลงทุนจากต่างชาติ ก็ต้องมองหาสถานที่หรือประเทศที่ดี เดี๋ยวเขาก็กลับมาเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้พวกเราได้กลับมาวางแผน พัฒนาประเทศไทยไปด้วยกัน วันนี้นะครับ ผมขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ